โอกาสทองที่นักลงทุนตัวจริงห้ามพลาดค่ะ ตึกแถว สาม ชั้นครึ่ง ในกาญจนาภิเษกเจ็ด ซอยชูสัง พื้นที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวา ในทำเลดี ใกล้ถนนใหญ่กาญจนา ที่ตั้ง กาญจนาภิเษกเจ็ด ซอยชูสัง แขวงบางแคเหนือ บางแค กรุงเทพมหานคร พื้นที่ใช้สอยประมาณ สามร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร อาคารกว้าง หกจุดหก เมตร ลึก สิบหก เมตร พร้อมกันห้องไว้แล้ว เหมาะมากสำหรับทำออฟฟิศ พร้อมคลังเก็บสินค้าภายในตัว หากทำจุดกระจายสินค้า ค้าส่ง ขนาดเล็กถึงกลาง โครงสร้างพื้นแข็งแรง รองรับน้ำหนักได้ดี หน้าตึกสามารถจอดรถได้ ทำเลนี้นับเป็นทำเลที่ดีมาก อยู่ใกล้ความเจริญ ใกล้ทางห้างสรรพสินค้า โรงเรียนและโรงพยาบาล ศูนย์ราชการและถนนใหญ่ ห่างจากถนนใหญ่กาญจนาภิเษกเพียง ห้าสิบ เมตร เดินทางเข้าออกเมืองสะดวกมากค่ะ ทั้งพระรามสองและบรมราชชนนี สถานที่ใกล้เคียง เดอะพาซิโอปาร์คกาญจนาภิเษกแปด นาที วิกตอเรียการ์เด้น สิบห้า นาที แมคโครเพชรเกษม สิบเก้า นาที เดอะมอลล์บางแค สิบสาม นาที โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ สิบแปด นาที โรงพยาบาลธนบุรี สอง เก้า นาที อย่าพลาดโอกาสที่อาจจะทำให้คุณได้ทรัพย์มาลงทุนที่ทำเลดี ในราคาที่คุ้มค่ามากค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อโดยด่วนที่ คุณทาย ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า สอง สี่ หรือ ไลน์ ไอ ดี at ที เอช property investor มี at sign นำหน้า